ไอ้ขาว หากิ่งไม้เหรอ น่าจะแน่นอนแล้วล่ะครับ ว่าไอ้ขาวกับนางขวัญเรียมกำลังจะมีน้อง อย่างที่ผมตั้งข้อสงสัยไว้เมื่อเช้า เพราะว่าเห็นมันมาจิกนะครับ เลือกสรรวัสดุที่จะเอาไปสร้างเป็นวิมานรอรับชีวิตที่จะเกิดมาใหม่ แล้วมันก็ได้ประโยชน์จากสวนชวนชมของพี่ตู่หนองจอกนี่แหละ ในการหากิ่งไม้นะครับ เศษใบไม้ที่จะเอาไปทำรัง แต่ว่าจริงๆแล้วผมก็เห็นแล้วแหละว่ามันคาบกิ่งไม้แล้วก็เอาไปสร้างบ้านนะครับ บนทำเลที่เห็นตรงกัน ทั้งเจ้าขาวแล้วก็ภรรยาของเขาก็คือนางขวัญเรียม แต่ว่าช่วงนี้จะไม่รบกวนเขานะครับ ช่วงที่เขากำลังจะมีน้องเนี่ยฮะ ไอ้ขาวกำลังเลือกกิ่งไม้อยู่ มันจะต้องพิถีพิถันมากนะครับ ในการเลือกกิ่งที่จะเอาไปทำรังให้กับลูกน้อย มันเลือกกิ่งอยู่ใต้ต้นชวนชมสายพันธุ์เขาหินซ้อน แล้วก็ <coughs> เป็นเขาหินซ้อนเหมือนกัน ต้นข้างๆขวามือ แต่ว่าเป็นเขาหินซ้อนที่ผสมกับเพชรบ้านนาด้วย ทั้งสองต้นนี้ก็ <laughs> กำลังออกดอกเลยครับ